เฮ้ยอันนี้พี่รู้เลยเหรอ
เฮ้ยแป๊บนึงนะกูรถระเบิด
ข้างหลังพาอยู่ข้างหลัง
อ้าวไอ้เชี่ยตำรวจมาจอดอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาเพื่อนนะหนูพาเพื่อนมา
ปืนปืนหลังบ้านออกออกมาเลยนะครับออกมาจากตรงนั้นเลยเราเข้าที่หลัง
รอนะรอนะระวังมันมานะ
พี่ทำไมบัตรแก๊งมันเข้าตัวแล้วออกเข้าออกเข้าออกไม่หยุดเลยนะพี่
มึงเป็นคนเดียวเปล่า
น้องน้องน้องชื่ออะไรทำไมน้องมีปัญหา
ไปหาครับ
เออน้องชื่ออะไรน้อง
มาดิมาดิมาดิ
โรกีเปิง
มาเอ้าพี่ทำไมคนที่พูด
เฮ้ยมันมานะมันมานะเอ็กอย่าอย่าเลือนนี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเขารอในอุโมงค์
เพื่อนเพื่อนอยู่ในพาวสองคนมีพี่หวังกับ
รอในอุโมงค์เออรีบรีบออกมารีบออกมารอรอในอุโมงค์
เอามาข้างหลังอุโมงค์ได้ไหม
รอในอุโมงค์มันจะมาแล้ว
หลังฝั่งไหนอ่ะ
อ่าฝั่งสะพานฝั่งสะพาน
มีดไม้มึงจะยัดจะอะไรมึงก็ระวังระวังกันหน่อยนะเว้ยมึงเล่นกันแบบอย่าอย่ายัดมั่วอย่าเกินสามเวลาเอามีดยัดอ่ะไม่งั้นมันไปโหม่งไม้เขาฟรีอย่าขายขำไม่เหี้ยไม้มันออกนะ ฝั่งนู้นอ่ะ
มาฝั่งไหนอ่ะเขามาฝั่งไหน
ปืนปืนเราเช็คกระสุนปืนด้วยเว้ยฮัลโหล
อย่าอย่าเพิ่งง่วงด้วยไฟไฟนี้ไฟไฟท้ายเราเอาหน่อยเว้ยเฮียมึงเอาจริงเอาจังเอาหน่อยเว้ยเซตเนี้ยเอาจริงแค่มึงติดอันดับสามก็ได้โอ้โหสองสามแสนสามแสนแล้วมั้งน่ะสามแสนก็เอาไป meeting ไปเที่ยวไปหาพิตตรงพิตตี้อะไรสี่เซิงเต็มบ๊อบอะน้อง
ความใช่เหรอเรื่องซีสี่อ่ะ
จะตั้งหัวไปทางไหนก่อนตั้ง
ตั้งตั้งหัวออกมาทางสะพานเนี่ย ตั้งหัวออกมาทางสะพานค่ายทางไอทางทางไอ้น่ะสะพานทางปั๊มถั่วเหลืองอะเหมือนมันจะมาทางเนี้ย
มันมันมันมาฝั่งสะพานใช่ไหมพี่บอล
ใช่กูเห็นมันขับมาคันนึงอะเดี๋ยวกูขับไปดูก่อนแล้วมาดูตามกูได้นะ
พี่ก็ดมกลิ่นพี่บอล
เฮ้ยมาไล่สัตว์มาไล่เชี่ย
ไปเล่นกลางอุโมงค์หน่อยได้ป่ะกลาง
เฮ้ยมาไล่ยิงกูมาไล่ยิงกูอยู่สะพานเชี่ยกูขับเข้าไปแล้ว
เข้ามา
โอเคโอเคเล่นเล่นกลางกลางกลางหน่อยกลางอุโมงค์นะ
ตั้งรับดิตั้งรับดิ
หน้าหน้าหน้า
รับเดียวดิเฮ้ยมันมันไม่ได้แล้ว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 หันไว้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 มันมาเยอะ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 
สะพานมันอยู่กลางสะพานกันมันอยู่กลางสะพานตอนนี้มันอยู่กลางสะพาน
เตรียมเลยเตรียมเลยมีคนอ้อมหลังอยู่แล้วมีคนอ้อมหลังอยู่แล้วออกออกเอามึงเคลื่อนออกมาเลยเคลื่อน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 มาเคลื่อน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 มา
ขึ้นไป
เคลื่อนมารอรับรอรับรอรับแล้วอย่าอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบเจอเจอเจอมันเป็นอะไรอ่ะไอ้เชี่ยเอ็กกูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยอ่ะรอบนี้ไม้กูออกแน่นอนการันตีมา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 บวกบวกกับแม่กลางสะพานนี่แหละไอ้เหี้ยบวกแม่กลางสะพานนี่แหละมาเลยมาเลย
พี่ต่อต่อกันนะพี่
กลางสะพานมันศพ
ไม่ได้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 อย่าอย่าบอลบอลบอล
โอเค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 มันมันมีมันมีด้านบนหลังคาว่ะมันมีด้านบนหลังคา มันมีด้านบนหลังคา มันมีด้านบนหลังคา
เข้ามาเข้ามาดีกว่าไม่ทิ้งข้างล่างใต้สะพานไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
มันถอยหนีป่ะมันถอยหนีป่ะ
ได้ปิดได้เดี๋ยวรอรอมาก่อนรอมาก่อนรอมาก่อนปิดได้
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่น
มันถอยออกไปนะบอล
มันไปไหนวะมันไปไหนวะ
ถอยถอยถอยออกไปตรงตรงปั๊มเลยตอนนี้
เดี๋ยวดูให้
ไม่เล่นอ่ะมันเล่นมันเล่นอุโมงค์
เฮ้ยมันกลัวมันกลัวมันกลัวเฮ้ยใครขับรถลงห้วยลงน้ำอะไรบึงกบอ่ะ
ปืนปืนปืน
เฮ้ยมันถอยมาเล่นด้านหน้าว่ะตรงปั๊มว่ะ
ข้างหลังนะดูด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เราวัดไฟตรงกลางเดี๋ยวผมวางอีพีหลังให้
โอเครับทราบ
ใจใจเย็นใจเย็นเล่นใจเย็นเดี๋ยว
มันมันมันน่าจะอ้อมมาตรงที่เราตีกับเอ็กดีนะ
จะย้ำแผลเราเลยเหรอ
ที่ขับเฉยๆจะเป็น
ไม่ตรงบึงอะระวังนะมันดักนะ
ไอ้น็อตไอ้น็อตมีไอ้น็อตมีเยี่ยม
พี่
ไอ้มันกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่มันไปย้ายไปไล่ไล่หมดนะ
มันเข้าทางเอ็กดีพี่มันเข้าทางเอ็กดี
เออมันมันมันจะเข้าค่ายทหารนะ
ที่เราโดนเอ็กดี
มันมันมันจะมามารับรับเลยรับเลยไม่เป็นไรกูต้องการแบบนี้อยู่แล้วมาเลย
โอเค
รับมันรับมันหันหัวมารับมันหัวมารับมันมาทางทางหลังเราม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 า มารอรับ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 เลยรอรับเลย มันมาเจ้ามึงฟังหน้าแผนมันอ่ะมันจะมีแน่ๆคนเอาปืนไปยิงบนอุโมงค์อ่ะบนปากอุโมงค์อ่ะ บนปากอุโมงค์ด้านบนอ่ะมันจะมีที่ว่างอยู่มันจะขึ้นไปยิงฟรีตรงเนี้ย ด้านบนอ่ะมันขึ้นไปยิงแน่นอน เนี่ยนะมัน
ก็ได้นะ
เราเอาปืนเรามารอได้
มันเล่นปากเป่าอุโมงค์อ่ะมึงเข้าไปเล่นลึกๆเลยมึงให้มันเข้ามาลึก
มันมานะมันอยู่เขามันอยู่บนเขา
ปืนปืนหลังไฟ
มาแล้ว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 ขยับขยับออกมาอีกนิดนึงด้านหลังมึงไกลเกินขยับมาอีกหน่อยขยับมาอีกหน่อยมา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 
เขาได้นะพี่
ในอุโมงค์นะพี่ จะเป็นแบบโดนลุม
แต่ถ้าแต่ถ้า
ใจเย็นใจเย็น
มึงออกไปกักนอกอุโมงค์ทำไง
ใช่เราถึงเราต้องถอดดาวหน้า
ถ้าเกิดมึงโดนมึงโดนเพื่อนกักเพื่อนมึงโดนกักมึงต้องทะลุไปเอาเว้ยทะลุไปเยอะๆเลยตะโกนบอกเพื่อนทะลุไปเลยมึงแยกกันชุบมันปิดไม่หมดหรอก
ย้ายบ้านนะราม
มันปิดไม่หมดหรอกไอ้เหี้ยมันถ้ามึงทำแบบนั้นมึงไหวออติมัสมาออติมัสมา
มันมาจากฝั่งค่ายทหารเข้ามาจากทางรัฐทางทางทหารน่ะ ค่ายทหารเลย
พี่โจ้มาอยู่หลังไฟได้พี่พี่เป็นตัวซุปคมใช่ปะอยู่
เออปากหลังเข้าค่ายทหารเนี่ยมันโผล่มาแล้วเนี่ย
เออมาละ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 มันมาละมันมาละมาละ
หายมาจริงนะ
มาละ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 เฟรมหายละแหลกละ
มันกำลังจะออกไป
เดี๋ยว
ไดนอตอย่าออกไปส่องไดนอตมึงเข้าไปถ้าไม่ใช่ปืนเข้าไป
ผมเข้าแล้วพี่ผมเข้าแล้วพี่ลุกอะอยู่
มาละมาละมันมาละมาละ
พี่ลุกเล่นปืนพี่ลุกเล่นปืน
นานมากผมว่านะ
มันมาแล้วนะ
มาละมาละมาละด้านหน้าด้านหน้ามาละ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 
วางปากวงหน่อยนะ
ได้ได้ได้
เอาหน่อยได้ไหม
ระเบิดน้องออกมาปืนตรงนั้นออกมาปืนตรงนั้นออกมา
ปืนด้านบนนะออกมา มันจะวาง
มาละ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 
ตั้งแล้วนะฮัลโหลไอ้บอล
ดูละดูละดูละ
มันชนแล้วนะมันจะชนมันชนแล้วนะมันชนแล้วนะมันชนแล้วนะ
มันชนเข้ามาแล้วมันชนเข้ามาแล้วเอาเลยรับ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 เลย รับเลยอย่าถอยอย่าถอยบวกเลยบวกเลยบวกเลยแต่อย่าออกไปเยอะอย่าไปอย่าไปอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะในอุโมงค์ บวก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 ลงเลยลงเลยลงเลยเดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไปลงลงเดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไปลง
ตกหนึ่งลงเลยลงลง
ยิมพี
อีพีในไฟวางหน่อย อีพีในไฟวางหน่อยเร็ว
วางหน้าหน่อยยิมพีอ่ะวางข้างหน้ามาหน่อยไม่ให้มันออกเว้ยว
างแล้ววางแล้ว
ลงลงเฮ้ย
มันออกไม่ได้ขึ้นมาเกดันขึ้นมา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 
ไอ้
แก้มคุยอะไรตัด
คุยคุยกระจอกไอ้เหี้ย
ถอยไหวนะไหวนะเพื่อนคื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 น กดไว้กดไว้กดไว้ บัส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 ข้างหลังวัด เกินปืนวัด ตายตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาหัวมันไปเอาหัวไป
โอ้ด้านหลังด้านหลังด้านหลังโดนละ เชี่ยต้องทะลุมาชุบมะเนี่ยทะลุมาไม่ได้อะเนี่ย
ถ้าไม่มีหน่วยเอ็มบัปเป้นี่แย่แน่
ใช่ถ้าไม่เอ็มบัปเป้อะ
เชี่ยต้องทะลุมา เฮ้ยปืนเราเต็มเลยนะต้องทะลุมาปืนเราเต็มเลยหลังบ้านอ่ะปืนเราไม่เล่นข้างนอกเว้ยเนี่ยปืนเราไปสิบคันเลย เชี่ยปืนเราอยู่ข้างนอกเต็มเลยสัตว์ นี่ดิปืนอะ โอ้โหไม่มีปืนยิง ปืนมันยิงไม่ถึงไอ้เหี้ย เชี่ยปืนปืนมันยิงไม่ถึงว่ะ
ขยับศพหน่อยฟังกู
สวัสดีครับเสียพีชสวัสดีปิ๊บ
ยัดเลยยัดเลย
เข้ามาก่อนอ๋อครับ เออนั่งนั่ง ปิ๊บมึง
ไอ้เชี่ยมันปืนมันยิงไม่ถึงไอ้เชี่ยปืนเราอยู่ข้างนอกหมดเลย
กูแค่อยากให้กำลังใจ
มันยิงมาไม่ถึง
ดันแมวศพเพื่อนพี่ดันแมว
ปืนมันยิงไม่ถึงไอ้สัตว์ ปืนเราแม่งอยู่ด้านนอกหมดเลยเฮีย อย่าเล่นตรงนี้นี่ไงเราต้องเราต้องแก้คุณดูมันไม่ใช่แข่งจริงเว้ยพวกกูต้องหาแก้วิธีแก้เกมนี้เว้ยถ้าปืนยิงไม่ถึงเราก็ต้องปรับแก้เว้ย ชนะแพ้ไม่ได้ให้ใครตายนะเว้ยนี่คือการซ้อมนะ เราตัวแทนซัมเมอร์ทั้ง แอล เค และ Diamond Head นะเว้ย
อย่าวิ่งออกไปอย่าวิ่งออกไป
ขอให้ผมจะแพ้หรือชนะไม่เป็นไรหรอกซ้อมมันเองอะแต่เราต้องแก้เกม
กลับบ้านกลับบ้านมา
ภาพที่ แอล เค ทำให้เราเห็นตอนเนี้ยภาพเดียวกับที่เราจะเจอในการแข่งเลย
ภาพที่ แอล เค ที่ทำให้มึงวันเนี้ยคือจะเป็นภาพที่
โหดดิโอ้โห
เจ เค เอ่อแฟมทำแบบแบบแบบนี้เหมือนกันบอล เป็นไงเปรียวปะ
โอเคจริงนะ เออแต่ เอ้ยเฮียมาลีได้ดิ
ดีได้นะเนี่ย
มาลีได้ดิ
ชิบหายแล้ว
เอ้ยมาลีได้ดิ โอ้ยแบกแบกแบกปืนแบกปืนแบกปืนแบกจัด โอ้ยปืนแบกจัด โอ้ย
โดนพวกกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพังอะนี่บ้านพังอะนี่ โอ้ยถ้าถ้ามาได้นี่คือจบเลยนะ ปืนแบกหน่อยปืนแบกกว่านี้หน่อย
เฮ้ยปืนแบกว่ะเฮ้ย
ปืนแย่แล้วโอ้ยปืนปืนเล่นดีปืนเล่นดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียปืนตัวเดียวเฮียปืนตัวเดียวไอ้สัตว์โอ้ยปืนตัวเดียวเอ้ยเอ้ยไอ้แก๊ปได้คนดีไอ้หมวกแก๊ปได้คนดีเฮียเฮียหมวกแก๊ปก็ได้คนดีสัตว์ โอ้โดนนะโดนนะเฮียไอ้เฮียแก๊ปโอ้ยเฮียคนแบกเลยใครวะ โอ้ยได้เรื่องจัดเลยว่ะ โอ้ยเฮียแม่งเล่นมันจัดเลยว่ะโอ้โหโดนโอ้เสียดาย โอ้
จัดนี้อย่าไปหาทำอย่างนี้ในตอนแข่งด้วยขายขำนะกูบอกให้
โอ้ยเสียดายว่ะถ้าไม่โดนช็อตสุดท้ายแม่งได้ได้หมดเลยนะตื่นหมดแล้วนี่ข้างหลังพังแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเมย์ชุบเดี๋ยวเมย์ชุบต่อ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 
เรียบร้อย แอล เค สไตล์นี่หว่า
เกิดหมดไอ้เหี้ย
แอล เค สไตล์โด แอล เค สไตล์หัวเสียจัดเลยอ่ะผมบอกเลยถ้าเป็นผมแล้วจะธนาคารทำแบบนี้
ไอ้เหี้ยเกิดเฉยไอ้เหี้ย
เล่นตรงฐานมาเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้คืนไปดันไปดันเข้าไป
โอ้โหเฮีย
เดเมดันเข้าไปตะโกนดันดันเข้าไปดันเข้าไปดันไปด้านหน้าดันไปด้านหน้าดันไปด้านหน้าเดเมดันไป
หวยพังเฮียปืนตัวเดียวไอ้สัตว์
ปืนเปลี่ยนโลกไอ้เหี้ยปืนเปลี่ยนโลกไอ้สัตว์
ปืนตัวเดียวเฮียโคตรเดือด
เดือดจัด
ดันไปด้านหน้า เล่นด้านหน้าเร็วเล่นด้านหน้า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 
เดือดว่ะเดือดว่ะ
ปืนยิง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  ยิงปืนไปดิ
โอ้พังเลยแบบนี้
ตัวเพื่อนไปบอล มึงตีเพื่อนอย่างเดียวเลยน้อง
โอ้มันกลายมาเป็นไฟใหม่เลยเฮีย โอ้ยโดน เฮ้ยแต่ อี เอ็ม พี มันมีวันหมดเหรอใช่ปะ อี เอ็ม พี มันมีวันหมดใช่ปะเมืองเนี้ย ทำไมผมรู้สึก โอ้แต่ไม่เอาศพเพื่อนเลยวะ โอ้ไม่เอาศพเพื่อนเลยวะ
เชียร์ละไอสัตว์
โอ้ยตัวลำตัวลำปิดไม่ได้แบบนี้ตัวลำปิดไม่ได้แน่นอนตื่นละ ตื่นละตื่นละ หลังพัง
เชียร์ไม่ชุบมาน้อง
ไม่อุ้มศพกันเหรอ รางวัลที่สี่ สวย ในรูดิโอ้โหชุบในรูน่าจะเกิดเยอะกว่า ในรูขวารถเนี่ยอะไรไป หลังพัง เฮ้ยไอบอลมึงชุบงี้เลยเหรอ
เฮ้ยบอลมึงชุบไอ้เหี้ยมึงชุบโหดไปบอล โอ้โหมึงชุบโหดไป
ทำไมกูกดอุ้มแล้วมันแคนไม่ได้วะ
รีสวยแล้ว
ทำไมกูแคนไม่ได้อะคืออะไรอะ ไอ้เหี้ยกูไปกดผิดไอ้สัตว์กูจะใส่เกาะเสือกไปชุบเฉยเลยกลางไฟกูจะหลุดไอ้เหี้ย
โอ้โดนอีกแล้วโดนกลืนอีกแล้ว โดนกลืนอีกแล้ว โอ้
เราโดนอีโมหลังเยอะมากเลยอะ
เกินป่ะเกินป่ะเกินป่ะเกินไหมเกินไหม
ไอสัตว์ โดนอีโมหลังเยอะมากเลย
มาอีกป่ะมีอีกป่ะมีชุดป่ะ อยากเจอแล้วป่ะ
ไอ้เหี้ย
อยากเจอแล้วป่ะ อยากเจอแล้วป่ะ โคตรเสียนเลยป่ะ โคตรอยากเจออะ เจอโอเคเนี่ย
กูไม่ไหวกับมึงละเอาไง
ไม่มีปัญญาจะนะของมึงไอ้ควาย สตอรี่ก็แพ้ไอ้เหี้ย
ไม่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 
แม่งบับกันเดือดชิบหายเลยเฮีย
ระวังใครล่ะ
ไม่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  ได้ แป๊บแป๊บแป๊บไม่ไม่ฟังกูฟังกูโอเคมึงยืนชิดซ้ายขวาก่อนดิให้เพื่อนให้เพื่อนบัมรถพวกมันเปิดทางก่อนดิ
แอคอะไรอ่ะ กูปล่อยให้มึงรีสตอมี reset ก็บุญหัวแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว เจอพวกกูไฟนอกซุนหมดอ่ะ
เกลมันมีตัวเรียกหาพี่เลย
มันมันบอกกูจัดตารางไปแข่งกู
เย้ ไม่เหมาะว่ะอุโมงค์ไม่เหมาะกับไดมอนเฮดว่ะอุโมงค์ไม่เหมาะกับไดมอนเฮดว่ะ อุโมงค์ไม่เหมาะกับไดมอนเฮดว่ะ สไตล์มัน aggressive มันไม่